สวัสดีท่านผู้ประกอบการแล้วก็น้องๆเพื่อนๆนักบัญชีที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะ หรือกำลังดูไลฟ์สดนี้อยู่นะคะ วันนี้ครูก็เอาคอร์สพิเศษมาแบ่งปันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับทุกคนที่กำลังทำธุรกิจอยู่แล้วรู้สึกว่าธุรกิจของคุณกำลัง เกิดความทุกข์อย่างไม่น่าเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นรายได้ที่เข้ามาอย่างถาโถมจนบริหารจัดการไม่ทัน หรือการถดถอยอย่างมากมายที่เราไม่สามารถแก้ปัญหาได้ สิ่งหนึ่งนะคะที่จะเป็นปัจจัยในการที่จะนำคุณออกจากความทุกข์นั้นก็คือการเข้าใจบัญชีค่ะ เราเอาสมุดบัญชีมาเปิดดู เราคนที่ทำบัญชีเนี่ยแหละ ก็ต้องเข้าใจว่าอะไรที่เป็นตัวฉุด อะไรที่เป็นตัวดึง อะไรที่เป็นตัวกระชากให้ธุรกิจของคุณเนี่ยไปต่อได้ ไปข้างหน้าได้นะคะ วันนี้ครูจะเอาเรื่องของบัญชีเป็นอนิจจัง มันเป็นอนิจจังได้ยังไงล่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ บัญชีนะคะในความหมายของทุกๆคนเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่น่าเบื่อแต่จริงๆแล้วมันคือจิตวิญญาณของธุรกิจนั่นเองนะคะ ถ้าเราเข้าใจจิตวิญญาณของธุรกิจของเราเอง เราจะสามารถบริหารจัดการแล้วก็นำพาไปสู่ความสำเร็จได้ อนิจจังนะคะ แปลว่าไม่เที่ยง รายการบัญชีก็ไม่เที่ยงเช่นเดียวกันค่ะ เราจึงต้องมีความเข้าใจว่าการเคลื่อนไหวไหลลื่นของแหล่งกิจกรรมในธุรกิจน่ะเกิดจากการที่เราเห็นกิจกรรมต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ แล้วก็ผ่านไปในทุกๆ activity หรือในทุกๆกิจกรรมของ ธุรกิจที่คุณกำลังดำเนินอยู่ มันหมายความว่ายังไงกันนะ การรู้ลมหายใจ ทั้งหายใจเข้าและหายใจออก มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นมันก็เหมือนกับธุรกิจ ถ้าเราคิดว่าธุรกิจคือ body คือร่างกายเนี่ย สิ่งที่จะทำให้มันขับเคลื่อนเคลื่อนไหวได้ มันก็คือลมหายใจเข้าออก ซึ่งลมหายใจเข้าออกของธุรกิจคือคือรายได้ที่รับเข้า แล้วก็ค่าที่ค่าใช้จ่ายที่จ่ายออกนั่นเอง ดังนั้นนะคะ ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย เราต้องเข้าใจ คุณต้องเริ่มกลับมาดูแล้วว่ารายได้ที่รับเข้าและค่าใช้จ่ายที่จ่ายออกของคุณกำลังทำอะไรอยู่ ทำไมเราถึงต้องเข้าใจ เพราะว่าการเข้ามาของลมหายใจเหมือนเวลาเรา สูดลมหายใจเข้า มันหมายถึงรายได้ที่รับเข้ามา ธรรมชาติของรายได้ก็คือการนำพาบางสิ่งบางอย่างเข้ามาในภายในองค์กร ซึ่งก่อให้เกิดประโยชน์กับธุรกิจเหมือนกับลมหายใจนี่แหละค่ะ นำพาออกซิเจนเข้ามา ให้กับร่างกายของเรา ซึ่งก็ก่อให้เกิดประโยชน์กับร่างกาย ทำให้เรารู้สึกสดชื่น นำพาออกซิเจนไปหล่อเลี้ยง ทำให้เลือดเราไหลลื่นไหลโฟ ถ้าเลือดเป็นเงินสด รายได้เนี่ยแหละค่ะ ที่จะไปหล่อเลี้ยงทำให้เงินสดของเราไหลเวียนไป ถูกต้องไหม การหายใจออกของลมหายใจให้เรามองว่ามันเหมือนค่าใช้จ่ายที่จ่ายออก ธรรมชาติของค่าใช้จ่ายก็คือ การนำพาเอาบางสิ่งบางอย่างออกไปจากองค์กร แล้วก็อาจก่อให้เกิดประโยชน์กับองค์กร อย่างเช่น ถ้าเราจ่ายค่าโฆษณา Facebook มันจะเป็นค่าใช้จ่ายที่นำพาหรือไปสร้างรายได้ให้กับธุรกิจถูกต้องไหม มันก่อประโยชน์เช่นเดียวกันค่ะ กับการที่เราลมหายใจเราหายใจออกเนี่ย มันก็นำพาคาร์บอนของเสียออกไปจากร่างกาย ซึ่งมันก็ ก่อให้เกิดประโยชน์กับร่างกาย มันนำพาบางอย่างออกไป มันเป็นการขับพิษไปในตัว ถูกไหม หรือว่ามันไปดึงบางสิ่งบางอย่างให้ร่างกายของเราได้ดีขึ้น ธุรกิจก็เช่นเดียวกัน เราจ่ายออกไป มันก็ก่อประโยชน์ให้ประโยชน์ให้ธุรกิจได้เช่นเดียวกัน ลมหายใจไม่อาจหยุดฉันใด รายได้และค่าใช้จ่ายของธุรกิจก็ยังคงมีอยู่ฉันนั้น ใช่ค่ะ มันไม่มีทางที่มันจะสามารถที่ว่าเราจะมีแต่รายได้เข้าอย่างเดียวโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเลย หรือเรามีลมหายใจเข้าอย่างเดียวแล้วเราไม่หายใจออก บางคนเขาบอกว่าโอ๊ยก็นี่ไงองค์กรการกุศล เขาบอกว่าได้แต่รายได้เข้าจริงเหรอที่เราไม่มีการจ่ายออก เขาจ่ายออกค่ะ แต่เขาเป็นการจ่ายออกในรูปแบบที่ไม่ได้แสวงหาผลกำไรเช่น เอาไปบริจาคเพิ่มเติม เอาไปช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่แสวงหาผลกำไรหรือไม่แสวงหาผลกำไร คือการที่เรามีการนำเข้าและการจ่ายออกของธุรกิจและกิจกรรมต่างๆนั่นเองดังนั้นถ้าเราย้อนกลับมาดูว่าทุกวันนี้รายได้ที่มันเข้ามาในกิจการเนี่ยของคุณมันมาจากช่องทางไหนบ้าง มันมาจากการที่คุณได้ออกซิเจน จากเครื่องช่วยหายใจ หรือจากการที่เป็นการหยิบยืม อันนั้นไม่เรียกว่ารายได้นะคะ เราต้องมาดูว่าไอ้เงินที่มันไหลโฟลว์อยู่ในธุรกิจของคุณเนี่ยมันมาจากรายได้หรือมาจากอะไร แล้วค่าใช้จ่ายที่มันไหลออกจากธุรกิจของคุณน่ะ มันเป็นการไปจ่ายเพื่ออะไรได้ประโยชน์จริงหรือเปล่านี่แหละค่ะ นักบัญชีที่ดีถึงต้องดูให้เป็น ผู้ประกอบการเองก็ต้องเข้าใจเรื่องแบบนี้นะคะ มันต้องสอนให้ถึงจิตวิญญาณค่ะ เราถึงจะเข้าใจ ไม่จำเป็นต้องดูแต่ตัวเลข ถ้าเราเข้าใจกิจกรรม คุณจะสามารถไปต่อได้ในธุรกิจของคุณได้อย่างง่ายๆ สบายๆ ถ้าวันนี้คุณต้องการเข้าถึงจิตวิญญาณแห่งความสำเร็จของธุรกิจของคุณ คุณควรจะเริ่มเข้าใจทางมาทางไปของรายได้ และค่าใช้จ่ายของธุรกิจอย่างถูกต้องวันนี้คุณเริ่มเปิดสมุดบัญชี หรือมีที่ปรึกษาบัญชีภายในองค์กรของคุณ คุณเดินไปดูซิว่า เฮ้ย ใน A ใน B ใน C พนักงานบัญชีของฉัน ไหนเอางบการเงินของฉันมาดูซิ ว่ารายได้ของฉันมาจากไหนบ้าง ตอนนี้รายได้มันมี cover ค่าใช้จ่ายจริงๆหรือเปล่า คุณอย่าคิดว่าทำบัญชี แล้วไม่ดูงบการเงิน ธุรกิจของคุณจะไปต่อได้แบบรุ่งโรจน์นะคะเชื่อเถอะค่ะ องค์กรใหญ่ๆ ที่ครูได้ไปสัมผัสมา ไม่ว่าจะเป็น ซี พี ไม่ว่าจะเป็นองค์กรที่เป็นบริษัทข้ามชาติ เป็นกรุ๊ปมาจากต่างประเทศ แล้วมาทำเป็นเครือในประเทศไทยเนี่ย ทุกคนนะคะ จะหยิบสมุดบัญชีมาทุกเดือนค่ะ เพื่อดูงบการเงินค่ะ ครูไม่ได้บอกให้ผู้ประกอบการหรือนักบัญชีดูเดบิตเครดิตอย่างเดียวนะ อันนั้นน่ะมันเป็นเรื่องของการจัดทำบัญชี แต่ครูกำลังบอกว่าคุณต้องดูงบการเงินให้เป็นนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นความรู้ดีๆ ไลฟ์นี้เป็นความรู้ที่ไม่นานมาก แต่อยากให้ทุกคนตั้งใจฟังและย้อนฟังดีๆว่าทุกวันนี้คุณได้เข้าใจลมหายใจของคุณหรือยัง ถ้าคุณเข้าใจลมหายใจ ร่างกายของคุณจะรู้สึกอิ่มเอม การหายใจนะคะ หายใจเข้าลึกๆ แล้วหยุดแป๊บหนึ่ง หายใจออกยาวๆ แล้วปล่อยออกไป แบบนี้นะคะ มันก็เหมือนกับว่าถ้าธุรกิจของคุณมีรายได้เข้ามาลึกๆ เยอะๆ แล้วค้างอยู่ในองค์กรของคุณได้ในระยะเวลาหนึ่ง แล้วค่อยผ่อนจ่ายออกไป ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายอะไรก็ตามแต่ มันเป็นเรื่องของการวางแผนนะคะว่าถ้ารายได้ของคุณคุณให้เทอมลูกหนี้ที่เร็ว แต่ค่าใช้จ่ายคุณให้เทอมการค้าที่ช้า แบบนี้มันก็จะเป็นการบริหารจัดการเงินสด ยังไม่สายนะคะที่จะเริ่มต้นดูงบการเงิน ครูหมวยเป็นกำลังใจและรักทุกคนเช่นเดิมค่ะ ติดตามความรู้ดีๆได้ที่ Facebook CoachMuayAcc หรือ TikTok CoachMuayAcc ด้วยรักจากใจ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สนใจนะคะ อยากให้ครูเป็นที่ปรึกษาก็โทรมาได้ค่ะ ครูยินดีให้คำแนะนำและเพื่อนๆ ผู้ประกอบการทุกคนให้โตกิจการแบบ up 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 ค่ะ